ไอ้ดึงมาเลยดึงมาเลย
ดึงเลยนะเออ
เออ ปลาใส่ ใส่กำลังกินครับปลาประมาณสิบเดือนเพราะว่าปีที่แล้วก็ลง มีตัวหน่อยอยู่ในพี่ปลาเก่ากับสิใหญ่เนี่ยอยู่จังหน่อย โอ้แต่ว่าถือหลายแฮงครับเออ โอ้มันถือหลาย
ตาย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 สองเรื่องตายแล้วสอง
ถ้าสมาชิกอยากมา test บ่เนี่ยมา test ได้เลยนะครับเพราะว่าใส่ test โอ้ถือหลายคือกันถือหลายทั้งสองเทีย เอาจะปล่อยปลาเข้าไปอย่าตายปลาหลายโพด
ตัวใหญ่ขึ้นหลายตัว
เออเดี๋ยวจะปล่อยกันปลามีปลาโอ้หลายใส่อยู่ครับ เดี๋ยวจะปล่อยปลาครับ